ครับพี่แจ๊ดคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง ใครติดธงที่รถติดธงที่บ้านมันจับหมดครับพ่อแม่พี่น้องจะให้กูไปเอาธงกัมพูชามาติดเหรอ เกลียด นะครับ ไปหน้ารามเจ็บใจไม่หายครับมันชูป้ายบอกว่า I love ฮุนเซนในประเทศไทยอย่าคิดดูพ่อแม่พี่น้อง
โอ้มันเลย
มันรักเราจริงรัฐบาลชุดนี้กับฮุนเซนเนี่ยสงสัยไปจองกันแล้วใช่ไหมพี่ มันอยากคนไทยนะคิดดู มันยกลูกสาวให้กับกัมพูชาไปเลยอ่ะพ่อแม่พี่น้องอยากคนไทย
ลูกเจ๊แดงครับลูกเจ๊แดงแต่งงานกับเขมรไปแล้ว
เดี๋ยวจะให้มันไปอยู่เขมรกันให้หมดตระกูลนี้นะครับให้มันไปก่อราชสร้างฐานในที่กัมพูชามึงจะเสวยสุขอยู่ที่กัมพูชามึงอยากเข้ามาในประเทศไทยนะประชาชนจะ ยิง
แยกหน้าเลี้ยวขวา
ยางหนอนให้มันไส้แตกไปเลยใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง
ข้างหน้าครับ แยกข้างหน้าครับเลยคุรุสภาไปแล้วเราเลี้ยวขวาครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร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 พี่น้องคนเสื้อแดงเขาก็คนประเทศไทยเหมือนกันนะครับเขาอยากเห็นขบวนในเขาเลยมาถ่ายเขาน่ารักครับ
ให้เขาถ่ายไปจะรู้ว่าขบวนเราน่ารักขนาดไหนนะครับ
ไม่ เดี๋ยวพูดไปพูดมาเขาก็อยู่ฝั่งเดียวกับเราแหละเพราะขบวนนี้ ไม่มีสี ไม่มีกลุ่มไม่มีพรรคการเมืองมีแต่อุดมการณ์เดียวกันคือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับเราไม่กีดกันครับพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงก็เข้ามาเลยครับถ้าอยากจะขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากประเทศไทยครับ เพราะวันนี้เราไม่มีสีแล้วครับมองให้ข้ามไม่พ้นครับเรื่องอย่างนี้ครับอย่ามาใส่ใจเพราะวันนี้เราทำงานใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับวันนี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
นะครับ เอาบุกตรงหน่อยบุกตรงหน่อยมีสื่อมวลชนอยู่ข้างหน้าบุกตรงหน่อยนะครับเป็นขบวนที่สวยงามมากมายเลยนะครับ รถผ้าถูหน้าจอดเลยครับไม่ต้องวิ่งแล้วรถเมล์วันนี้ นะครับ ปิดเลยครับไม่ให้วิ่งครับ ให้เดินวันนี้เดินกันอย่างเดียว พ่อแม่พี่น้องเดินมาแต่ พาต้าปิ่นเกล้านะครับยังไม่เหนื่อยนั่งอยู่ในรถได้ ก็บอกแล้ววันนี้วันเดินไม่ใช่วันถึงนั่งรถ นี่ดีนะผมก็ ไม่ยืนตรงหน้าที่เลยผมเดินแน่นอนเลยพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับขบวนของเรายาวมากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขบวนนี้ นะครับนำโดยนำมานะครับโดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สองข้างทางนะครับก็มาเดินขบวนกันได้นะครับ วันนี้หลวงปู่ บอกว่ายกระดับขั้นสูงครับขั้นสูงสุดครับขึ้นพระราม 8เลยครับวันนี้เราเรียบร้อยแล้วครับเอามาพาดหมดแล้วครับพระราม 8มีแต่มวลมหาประชาชนครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างทางนะครับ
ก็ดี
ที่นั่นครับ ทดสอบ ทดสอบ เอาละครับตอนนี้ ถนนที่จะรู้เรื่องครับ อันนี้ตอบเรียกไปนะ ขอโทษนะครับช่วยให้ข้อมูลผมหน่อยครับมีที่ทำเรียกไหมครับ
กล้องทำไมฟูไปมันกดตรงนี้มันกดไม่นั่นน่ะ เนี่ย แต่มันค้างอยู่อะ ทำไมมันกดนี่ปั๊บมันก็ซูมออกนะ
ปิด แล้วเปิดใหม่ได้หรือเปล่าปิดแล้วเปิดใหม่
เอา ที่บ้านเราเหมือนกันอีกหลังนึงนะครับกระทรวงศึกษาธิการครับ
เวลาเปิดมันก็ เวลาเปิดปั๊บไอ้ตรงนี้จะออกมาตัวฟูมอ่ะ
แบตหมดหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นไฟขึ้นเลย
คุณพี่จตุรน
แบตหมดเหรอ
เนี่ยไม่เห็นมีไฟขึ้นเลย
แสงอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อ แบตหมด
เนี่ยไปร้าน
มันไม่เป็นบ้านอยู่นี่
อ๋อ
ทีแรกว่าจะแวะเข้าบ้านก่อนจะเดิน
กดไม่มี
แบตหมดนะ
โรงเรียน ครับผม ประกอบมาทำดีแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงมวลมหาประชาชนดังๆหน่อย พ่อแม่พี่น้อง ท่าน เรามาถึงกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีเจ้ากระทรวง ที่ชื่อว่าจตุรงค์ฉายแสงพ่อแม่พี่น้อง เป่านกหวีดไล่มันสักทีหนึ่ง นะครับเพราะมันไม่อยู่นะครับมันหนีไปแล้ว พอเห็นมวลมหาประชาชนออกมาเยอะ นะครับ มันหนีไปอยู่ที่สรอ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่อยู่ น่าจะเอามาอยู่
ครับเดินหน้าไปครับข้างหน้าเดินไปเลยครับ เดินไปครับ
เดินเลยครับเดินเลย
เดินไปเลยครับหลวงปู่บอกว่าเดินไปเลยครับ
ขอเสียง ชาวคปทหน่อยครับด้านหน้า ถ้าได้ยินเสียงผมตบไม้ตบมือโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหน่อย นะครับขบวน ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับเป็นขบวนของหลวงปู่พุทธอิสระ ยิ่งลักษณ์ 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 ประชาชนพี่ อย่าเอารถตัดขบวนนะครับมันไม่สวยงามนะครับพี่ นะครับ นะครับ รถเสบียงเอาให้ผ่านได้ครับรถเสบียงครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะรถเสบียงให้ผ่านได้ใช่ไหม แต่ถ้ารถอื่นเราไม่ให้ผ่านนะ ครับรถเสบียงอยู่ในนี้แล้วไม่เป็นไรแต่ผมไม่เห็นเข้าเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจำได้ครับวันที่9นะครับมวลมหาประชาชนมาที่เขาช่วยสนับสนุนเรื่องข้าวโทรมาหาผมน้องได้กินข้าวกันหรือยังผมบอกไม่ได้กินที พี่ก็เข้าไม่ได้น้องผมว่าแจกอยู่ตรงนั้นแหละพี่ไม่ต้องเข้ามาเพราะเข้าไม่ได้จริงๆนะครับเลยต้องประกาศบอกให้พ่อแม่พี่น้องพกข้าวเหนียวกับหมูมาด้วยวันนี้น้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ทำกับข้าวมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับเอามาวางเป็นจุดไว้แล้วครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอเสียงคนรักในหลวงหน่อย ขอเสียงคนเกลียดยิ่งลักษณ์หน่อย นะครับโบกไม้โบกมือส่งกำลังใจซึ่งกันและกันเป่านกหวีด เป่านกหวีด นะครับน่ารักจริงๆมวลมหาประชาชนนะครับ ด้านหน้าของพวกเรานะครับของ